มันก็เป๋นวันนึ่งตี้ผมได้กึ๊ดเถิงวันเก่าๆ ผมจึงได้เปิดดูรูปเก่า มีความฮู้สึกว่า เออ ตี้สถานตี้แห่งเนี้ย ผมก็ยังบ่ได้หันทะเลหมอกเตื้อ ผมก็เลยว่า เออ ก็อยากไปอยู่เหมือนกั๋น แล้วมันก็จับใส่พอดีว่าเปื้อนผมตั๊กมาพอดีนะ ก็ตั๊กมาไปแอ่วภูลังกา ผมก็เลย อ่ะ โอเค ต่อไปเก็บของนี่แหละ ก็เลยว่า เออ ปากั๋นเก็บของนะครับ เดินทางไปภูลังกา พอกำเนี่ย ผมก็เก็บของเรียบร้อยหมดเสร็จปุ๊บละ ก็ประเด็นก็คือว่า เอ้า กุญแจรถหายนะครับ หาบ่ปะ ก็เลยว่า เออ เอารถเฒ่าไปก็ได้นะ รถเฒ่าก็ก่ำลังจะคืนชีพเนาะ เฮายังแป๋งยังบ่แล้ว แต่ก็ลองมาสตาร์ทผ่อ กำเนี่ยก็ลุ้นอยู่ เอาสตาร์ท เอาเสือกติดเก่าเนาะ เดินทางครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันจะไปดับตังใดเนาะ ก็ลองซุ่มๆ ไป เดินทางครั้งนี้ก็เป๋นจุดเริ่มต้นในก๋านกลับมาต๋ามหาทะเลหมอกของผมอีกครั้ง แล้วรอบเนี่ยเป๋นก๋านเดินทางตี้เฮาบ่ได้ตั้งหลักตั้งตั๋วหยังเลย อยู่ๆ ก็มาเฉย ระหว่างทางก็มีฝนตกเล็กน้อย ขับไปขับมา มาปะเปื้อนแหม เอ้า มันจะบังเอิญไปสองสามเตื้อแล้วนี่นะ ปอเฮาล้ำจุดชมวิวผาจ๊างน้อยมา เตรียมของลงไปก๋างเต็นท์ ครั้งนี้เฮาได้เลือกภูซันลานกางเต็นท์ ราคาต่อหัวคนละ 150 ลานกางเต็นท์มีอุปกรณ์กับข้าวกับป๋าบริการพร้อมนะครับ แต่พอดีว่าผมเตรียมมาหมดทุกอย่าง ลานกางเต็นท์เลยบ่ได้กิ๋นตังค์ผมแหมเมาะ
เธอรักทุกสิ่ง แต่เธอไม่เคยจะรักฉัน
พอเฮาหลับไปได้สักกำ มันก็มีฝนตกลงมา ประเด็นคือเฮานอนห้องน้ำ น้ำมันไหลมาหา ผมก็เลยได้ค่ายไปนอนฝั่งตังข้างตี้มันบ่ไหลมาละสองฝั่งเนาะ ก็ปอนอนได้อยู่ เต้าแจ้ง ไม่ผิดหวังจริงๆ ตี้นอนตากฝนทั้งคืนนะครับ มาถึงจุดนี้ก็ทำให้ผมได้ฮู้ว่าผมได้เก็บไปอีกหนึ่งตี้แล้ว สำหรับทะเลหมอกตี้สวยงามตี้สุดในจังหวัดพะเยา 1 ใน 10 อันดับทะเลหมอกตี้สวยตี้สุดของประเทศไทยเลยนะ ฮู้ก่อ ใค่หันฮูปงามๆ มาผ่อในเฟซเน่อ และเหมือนเช่นเคย ก่อนตี้เฮาจะแยกตั๋วบอกลากับเปื้อนไปในวันนี้ เฮาก็จะมานั่งกิ๋นข้าว พูดคุยสารทุกข์สุขดิบเหมือนเดิม
Subscribe.